สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เราจะมาทำ กล้วยบวชชี ซึ่งสัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย อาหารดีมีประโยชน์อยู่นะคะ คุณครูจะแนะนำอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อ้าว กล้วยนะคะ เยอะเลย2น้ำเปล่า 3กะทิค่ะ 4อะไรคะ น้ำตาลทรายที่จริงแล้วถ้าจะให้อร่อยต้องใส่น้ำตาลปี๊บด้วยแต่เพื่อความสะดวกสำหรับระดับอนุบาลของเราใส่น้ำตาลทรายก็พอนะคะ ต่อไป อะไรคะสีขาวๆเกลือ เหมือนเพลงไงคะ รสหวานมันและเค็มพอดีเค็มพอดีต้องได้จากอะไรคะ ได้จากอะไรคะ ได้จากเกลือค่ะอ้าว เรามาเริ่มทำกล้วยบดชีกันเลยค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น ให้ฟ้าแบบนี้เราก็หมุนไฟขึ้นมา หมุนไฟขึ้นมานะคะ เติมอะไรคะ เติมน้ำเปล่าลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะเร่งไฟนะคะ ต่อไปน้องอันอันมาเติมเกลือค่ะ อย่าให้โดนนะคะอยู่ไกลๆยืนไกลๆนั่งลงนั่งลงอย่าเอามืออย่าเอามือเอา เทลงไป เทลงไปหมดเลย โอเคเข้าไปค่ะ ต่อไปน้องอันอันมาปอกกล้วยหนึ่งลูกค่ะ ปอกเลยนะคะ ปลื้มค่ะปอกกล้วยด้วย ถังขยะ ปลื้มปอกกล้วยค่ะ ปลื้มปอกกล้วย ดีน่าค่ะดีน่าปอกกล้วยหนึ่งลูกค่ะ เสร็จแล้วมายื่นมาให้ครูนะคะ เมษาค่ะปอกกล้วยค่ะต้นน้ำค่ะ นั่งลง ต้นน้ำ ปอกเสร็จแล้วยื่นมาให้ครูนะลูกนะ ไปทางโน้น เอาตรงนี้ก็ได้เอามานั่งลง ใครปอกเสร็จแล้วเข้าไปข้างในค่ะไปเข้าไปข้างในเลย อ้าวคนต่อมาค่ะเพียงขวัญปอกกล้วยค่ะเพียงขวัญ ปอกกล้วยแล้วยื่นมาให้ครูนะคะ อ้าวนาเดียค่ะนาเดียปอกกล้วยค่ะ เก่งมากเลย ไปข้างหน้ามาข้างหน้าลูกมาข้างหน้า มาข้างหน้าเลยอ้าวเสร็จแล้วต้นน้ำเสร็จแล้วกล้วย เด็กๆล้างมือหรือยัง ล้างแล้วค่ะ เสร็จแล้วเข้าไปค่ะโอ้ยอย่าผลักนักเรียนถอยไปถ้าผลักอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ ถอยไปค่ะไม่ผลักนะ
ปื้มมานั่งที่
อ้าวต่อไป เสร็จแล้วเก่งมาก ต่อไปค่ะป้าปามออกมาปอกกล้วยค่ะ วาวาค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะใส่กระทะเลย ปอกกล้วยค่ะถอยออกไปค่ะถอยออกไป ปอกตรงนั้นก็ได้ค่ะ เก่งมากค่ะ ครูอ้อมค่ะครูอ้อมมาด้านนี้ให้คุณครูอยากให้เห็นหน้าเด็กๆปอกกล้วยค่ะโอเค ใครปอกกล้วยเสร็จแล้วนั่งลงค่ะ ใครยังไม่ปอก ค่ะมาออกมาปอกกล้วยค่ะ มาตุนเสร็จแล้วเข้าไปนะลูกนะคนไหนปอกเสร็จแล้ว ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะคนปอกนะเห็นไหมเพียงขวัญนะปอก มาตั้งใกล้ๆเลยครูอ้อมนั่งนี่ก็ได้ค่ะ อยากให้เห็นปอกกล้วยจ้ะ มาข้างหน้าจ้ะลูก ปอกกล้วยค่ะเสร็จแล้วเอามาว่าเก่งมากค่ะ ไม่เอาจูเนียร์ไม่วิ่งไล่กันลูกอ้าวปะปามเก่งมากค่ะไปได้ไปนั่งที่ จูเนียร์นั่งลง ไปเปอร์ใครยังไม่ปอกเข้ามาลูกมา มาหยิบเอา โอ้ย
ปกป้องหยิบเอาเลยลูกหนึ่งลูก
ตุนทำไมอย่าเพิ่งวางนะลูกนะ เด็กๆถอยออกไปค่ะถอยออกไป
กล้วยที่ปอกแล้วไม่วางนะยื่นให้คุณครูพักนะคะ
อ้าว กล้วยที่ปอกแล้วยื่นให้คุณครูนะคะ ใครยังไม่ได้ปอก อ้าวเก่งมากค่ะ ใครปอกเสร็จแล้วเข้าไปข้างในค่ะ เก่งมาก
เต๋าหยิบเอาเลยเต๋าหนึ่งลูก โอเค
หยิบเลยค่ะเต๋าปอกเลย เก่งมากค่ะไอเดียไปเปิ้ลปอกหรือยัง ยังครับพูดเพราะๆใครยังไม่ปอกกล้วยมาค่ะปอกกล้วยลูกที่มันสุกๆเนี่ยเห็นไหมคะนี่เห็นไหม เอาอันมาปอกอีกลูก ปอกกล้วยค่ะ ใครยังไม่ปอก ปอกกล้วยค่ะเอามาดีน่ามา เอาปอกกล้วยค่ะ เนี่ยมาไอเดียมาอย่าดื้อลูกมาปอกอีกแล้ว
เต๋าปอกอีกลูกนึง
มาปอกหรือยังลูก
อ่ะยื่นให้คุณครูพัดก่อน
หนูปอก
ปอกอีก
อ่ะปอกลูกเต๋า
ปอกอีก
เอาเนี่ย อันนี้ครับ
เพิ่มปอกอีกเพิ่ม
เอาไปใส่ถังขยะครับ
ขยับมาตรงนี้อีกลูกนี้ขยับมาตรงนี้
มาขยับมาข้างหน้าดิลูกมาขับมาข้างหน้าเนี่ย มาข้างหน้าค่ะมาข้างๆอ่านมาข้างหน้าลูก เก่งมาก ได้หรือยังปอกกล้วยได้หรือยัง <laughs> มาดูสิอ้าวดีมากอัน เดี๋ยวคุณครูจะให้อันเทกะทินะคะ อันมาลูกมาโอ้ยเก่งจังเลยเดี๋ยวจะให้อันเทกะทิ
เทกะทิเหรอ
จ้าจ้าจ้าอ้าวอันทำอย่างนี้นะลูกอันนี่เทขยาวขยาวเอา อันเทไกลๆนะลูกนะอย่าให้โดนกระทะนะมันจะลวก ยืนขึ้นอันยืนขึ้นเท แบบเวลาเทก็แบบนี้ โอเคพอแล้วอันพอแล้วไปนั่ง อ้าว
เดี๋ยวรอก่อนนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งรอนั่งรอ มาคะ หนูจะกินกล้วยเหรอลูกเต็มกระทะเลยกล้วยบวชชีเนี่ย
แต่หนูขอกลัวไปกินเต็มเลย
จะกินกล้วยเหรอ จะเพิ่งกินจะกินของหวานไม่ได้ลูกไม่ได้หวงหรอกนะคะแต่กลัวของหวานกูขายไม่ออกเอาพอแล้วลูกพอแล้วเต็มกระทะแล้วเอาอีกปอกให้เสร็จซะ เอามาพอแล้วลูกพอแล้วค่ะเดี๋ยวมันเต็มกระทะแล้วเราค่อยปอกใหม่นะลูกเนาะมา นั่งลงเบาเบา มาแบมแบมมาแบมแบมเทกะทิลูก นะเทนั่งลงค่ะลูกนั่งลง แบมแบมอยู่ข้างหน้านะลูกนะอยู่ข้างหน้านะ น้องวาวไข่เนาะ จูเนียร์มาเทกะทิจูเนียร์มาแล้ว ค่ะ จูเนียร์ค่ะไปเข้าห้องน้ำค่ะ จูเนียร์เทลูกเวลาเทแบบนี้ลูกเห็นไหม เทแบบนี้ พ่อ
กะทิเหรอ
ไป
โอ๊ยเมียกดที่ทำอะไรเนี่ย
อย่าเลื่อนโต๊ะอย่าเลื่อนโต๊ะลูกเราเลื่อนโต๊ะอย่าเลื่อนค่ะปลาย ไอเดียครับมานี่ลูกไอเดียครับมาดูลูกมา ไอเดียมาดูไอเดียนั่งลงครับไอเดียอยากกินไหมนี่
อยากกินค่ะ
อยาก
แล้วน้ำลายไหล
โอ้ น้ำลายไหลแล้วเหรอ เอาเทกะทิ เทลงไปเวลาเทต้องเทแบบนี้ลูก เบาๆแล้วก็อ้อมไปเอาลองทำซิทำด้วยตัวเอง พอแล้วพอเอาวางค่ะเก่งมาก เอานั่งดูนั่งดูนั่งดู นั่งดู ถอยเอานิดนึง <laughs> อย่าจืดเหรอ เดี๋ยวจืดก็จะเติมน้ำตาลลูก อ้าวเด็กๆผู้ชายมาดู จูเนียร์ครับมาดูลูกมาดูลูกมาดู
มาเลยจะแซ่บ กินแล้ว
ถอยออกไปถอยออกไปมันจะทำให้ถอยออกไปค่ะ อย่าตีเพื่อนอย่าตีเพื่อน อันอันหนูอย่าทำเพื่อนสิลูกอันอันขอโทษเพื่อนก่อนอันอัน อันอันยกมือไหว้ด้วย ขอโทษค่ะ เร็ว ดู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 มันจะจืดเหรอคะเอาน้ำตาลเพิ่มเนาะ มันคืออะไรน้ำตาล ยกสูงสูงยกสูงสูง <laughs> เวลาเทนะที่จริงต้องเทแบบนี้เห็นไหมเทแบบนี้เห็นไหมมันมีลักษณะการเทนะคะ นี่เทแบบนี้
โอ้ยโดน
เทแบบนี้เห็นไหม
โดนน้ำตาลอย
ถอยเอาอีกลูกอันตราย หนูถอยเอาอีกค่ะ
พูดดูยังเราได้เห็นแล้ว
บัวชี กล้วยบัวชี เดี๋ยว รสหวานมันและเค็มพอดี กล้วยบวชชี อร่อยดี เราทุกยาวเท้าออกมา เราทุกคนกินกล้วยบวชชีกล้วยบวช ไม่รู้โรงอาหารเขาทำอะไรฮะ เขาผัดแต่ถั่วงอกแต่ไม่รู้ว่ามีของหวานไหม
อ้าวนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
อุ้ยนักเรียน อร่อย หวาน มัน เอาเกลือใส่กันหน่อยมันไม่เค็ม
ใส่เยอะๆเลยโกโก้ ขอเทด้วย
เอาให้ทั่วสูง
พี่เทด้วยค่ะ
อย่าเอามือไปจับกระทะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว เอาถอยไปนั่งที่ตัวเองพอแล้วเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยซูมไปแต่ละกลุ่มให้เห็นหน้าทุกคน
เอากินเลยลูก เอาทำไมอ่ะ ไม่อยากกินก็ไม่กินค่ะ เอาเป่าด้วยนะลูกถ้ามันร้อนอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนั่งสวยๆ
เป่าด้วยนะลูกเป่าก่อน
สำหรับคลิปนี้ กล้วยบวชชี เจอกันเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย